อันนี้เป็นการโชว์ปั้นสายนะเพื่อนเพื่อนปั้นทายเป็นรูปมังกรจะ้ะใช้สายปั้นนะเพื่อนเพื่อนดูสิคุณลุงทำคนเดียวด้วยสวยมากเลยใช้ทรายนะผสมน้ำ นี่จะสวยมากเลยจ้ะงานฝีมือนะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นเครื่องจกักรบุสมัยโบราณจ้ะ สวยงามมากตกแต่งวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้นะจ้า